สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนคำสั่ง Geoprocessing นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ไปที่ ArcMap สิบ ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้มานะคะ ให้กดปิดไปได้เลยค่ะ คำสั่งแรก Buffer นะคะ เป็นการสร้างระยะห่างหรือแนวกันชนค่ะ ขั้นตอนแรกให้เลือกข้อมูลที่จะสร้างลงมาได้เลยค่ะ ไปที่ Catalog นะคะ และ Add Folder ค่ะ ในที่นี้จะเลือกเป็นชนเวลนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ไปที่แถบเมนูบาร์ค่ะ เลือก Geoprocessing ค่ะ และเลือก Buffer ช่อง Input นะคะ ให้ลากข้อมูลใส่ได้เลยค่ะ ส่วนช่อง Output นะคะ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นให้กด Save ค่ะ ช่อง Distance เราจะใส่ระยะห่างแนวกันชนนะคะ ในที่นี้จะใส่เป็น หนึ่งพัน ค่ะ เปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรค่ะ หลังจากนั้นให้กดโอเคได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะได้หน้าตาของ buffer เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าต้องการให้มีหลายแนวกันชน ให้คลิกที่ Arc Toolbox เลือก Analysis Tool ค่ะ และไปที่ Proximity ค่ะ เลือก Multiple Ring Buffer ค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้ลากข้อมูลใส่ได้เลยค่ะ ส่วนช่อง Output นะคะ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเซฟงานค่ะ หลังจากนั้นให้กดเซฟได้เลยค่ะ ส่วนช่อง Distance นะคะ ให้เราใส่ระยะห่างค่ะ ถ้าเราต้องการเพิ่มให้กดบวก แต่ถ้าต้องการลบให้คลิกเครื่องหมายกากบาทนะคะ ในที่นี้จะเพิ่มค่ะ กดก็บวก Buffer Unit นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเมตรค่ะ หลังจากนั้นให้กดโอเคได้เลยค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ นี่คือหน้าตาของ Multiple Ring Buffer นะคะ แล้วเราจะได้ระยะห่างแนวกันชนที่ต้องการค่ะ ต่อไปเราจะมาใช้คำสั่ง Merge ค่ะ ให้คลิก Remove ข้อมูลที่เราทำออกก่อนนะคะ คำสั่ง Merge คือรวมชั้นข้อมูลหลายชั้นให้เป็นข้อมูลเดียวกันค่ะ ขั้นแรก ให้มาที่แถบ Catalog ค่ะ เลือกข้อมูลที่เราจะรวมกันนะคะ ชนวิวกับ ชนเวลค่ะ เปลี่ยนสีให้ชัดเจน ให้ไปดูที่แถบเมนูบาร์นะคะ เลือก Geoprocessing ค่ะ เลือก Merge ในช่อง Input นะคะ ให้ลากข้อมูลใส่ได้เลยค่ะ ส่วนในช่อง Output นะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเซฟค่ะ ใส่ชื่อลงไปค่ะ กดเซฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ อ่า นี่ก็คือหน้าตาของ Merge นะคะ แค่นี้ข้อมูลของเราก็จะรวมกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง dissolve นะคะ ให้ remove ข้อมูลอันเก่าออกก่อนค่ะ คำสั่ง Dissolve เป็นการรวมกลุ่มข้อมูลที่มีคุณสมบัติหรือค่า Attribute เหมือนกัน ให้เลือกไฟล์ข้อมูลค่ะ ในในที่นี้จะเลือกเป็นชนตำนะคะ เสร็จแล้วให้เลือกที่ Geoprocessing เลือก Dissolve ในช่อง Input นะคะ ให้ลากข้อมูลใส่ได้เลยค่ะ ส่วนช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเซฟค่ะ ใส่ชื่อลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้กดเซฟได้เลยค่ะ ในช่อง Dissolve Field นะคะ ให้เลือกเป็น Uncode ค่ะ หลังจากนั้นกดโอเค นี่คือหน้าตาของโพลีกอนจากตำบลนะคะ กลายเป็นอำเภอนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการวัดการคำนวณพื้นที่ระยะทางนะคะ ให้รีมูฟข้อมูลออกก่อนค่ะ การวัดการคำนวณพื้นที่ระยะทางให้เราเลือกไฟล์ข้อมูลที่ต้องการคำนวณมาค่ะ ในที่นี้จะเลือกเป็นชนทานค่ะ ให้คลิกขวาที่ข้อมูลที่ชนทานนะคะ ให้เปิด Open Attribute Table ต่อไปนะคะ เราจะเลือกที่ Table Option ค่ะ Add Field ค่ะ ช่อง Name นะคะ ให้เราตั้งชื่อค่ะ ในช่อง Type นะคะ ให้เราเลือกเป็น Float นะคะ ส่วน Field Property นะคะ ในช่อง Precision ให้เปลี่ยนเป็น สิบ ค่ะ ช่อง Scale ให้เป็น สอง นะคะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ อ่า แล้วก็จะได้ field มาหนึ่ง field นะคะ เมื่อเราต้องการจะใส่เป็นตัวเลขนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ แล้วเลือก Calculate Geometry ค่ะ กด Yes ค่ะ โอเค เราจะได้มาแล้วนะคะ ถ้าต้องการจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ ให้คลิกขวา แล้วไปที่ Sort Ascending ค่ะ แค่นี้ข้อมูลก็จะเรียงกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคำนวณเส้นรอบวงค่ะ ให้ปิดตาราง Table Attribute ไปได้เลยนะคะ Remove ข้อมูลออกค่ะ การคำนวณเส้นรอบวงนะคะ ให้เลือกข้อมูลที่ต้องการคำนวณใส่ลงมาได้เลยค่ะ ในที่นี้จะเป็นชน จี โอ ค่ะ คลิกขวาที่ข้อมูลนะคะ เลือก Open Attribute Table ค่ะ มาคลิกที่ Table Option เลือก Add Field ในช่อง Name ให้เราตั้งชื่อค่ะ ในช่อง Type นะคะ ให้เราใส่เป็น Float Precision นะคะ เป็น สิบ ค่ะ ช่อง Scale เป็น สอง หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ เลื่อนไปดูที่หลังสุด เราก็จะได้มาแล้วนะคะ เราก็จะใส่ช่องนะคะ คลิกขวา ให้เลือก Calculate Geometry ค่ะ กด Yes โอเคค่ะ เราก็จะได้มาแล้ว ต่อไปนะคะ เราต้องการจะเรียงเลขจากน้อยไปมากนะคะ ให้คลิกขวาได้เลย แล้วก็ไปที่ Sort Ascending ค่ะ แค่นี้ข้อมูลก็จะเรียงกันแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอในการใช้คำสั่ง Geoprocessing นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ